ซั่วแบบบ้านๆกับซั่วขนมจีนข้าวปุ้นแบบบ้านๆพี่น้อง ซั่วแบบบ้านๆเนาะใส่น้ำปลาร้า ไม่ได้ปรุงแต่งแล้วก็มี น้ำพริก อืม อืม แซ่บหลาย มามามา มามาช่วยด้วยกันนะมาช่วยด้วยกัน น้องมิวน้องมิวมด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  ว้าวน้องมิวมดไม่ได้ไม่ได้ กัดมือกัดมือ โอ้ยร้านกับพ่อร้านพี่น้องมาเด้อ กินซั่วข้าวปุ้น มดแดงลูกมดแดงไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มดแดง มดแดง มดแดงกัดแข้งกัดขา น้องมิวกินไม่ได้ เอาแตงโม แม่เอาส้อมไปไว้ไหนเนี่ยไม่ได้ใส่ส้อมเลยมือนี่แหละ ลูกทุ่งลูกทุ่ง กินแบบลูกทุ่ง อร่อยไหม ยังไม่จับลูก แซ่บ